Suzuki Swift ปี สองพันสิบห้า สีแดงค่างวดอยู่ที่ ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับแอดมินน้ำฝนนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ Suzuki Swift สีแดงนะคะ ปี สองพันสิบห้า เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลย อันดับแรกนะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ ไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟฮาโลเจน มีหลอดไฟโปรเจคเตอร์แบบวงกลมมาให้ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ที่ครอบไฟของเขายังใสแจ๋วอยู่เลยนะคะ นี่ยังไม่มีเหลืองนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว S เป็นสีโครเมียม ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย มาดูต่อด้านข้างตัวรถ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลย ในส่วนของยางถ้าสึกหรอหรือปีต่ำเกินไปเราจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถก็จะมีตัวหนังสือบอกรถรุ่นยี่ห้อนะคะ อยู่ด้านข้างเป็นสีโครเมียม กระจกของเขาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้ด้านบนนะคะ กันสาดมีมาให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาไปติดเพิ่มนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูของเขานะคะ เป็นปุ่ม smart keyless นะทุกคนไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้ มาดูต่อด้านหลังตัวรถนะคะ นี่สปอยเลอร์มีมาให้พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ด้านบนก็จะมีเสาอากาศมาให้เรียบร้อยเลย ส่วนที่ปัดน้ำฝนถ้าสึกล้อนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ถ้าใช้งานไม่ได้ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกออกปกติครบทุกดวงนะคะ เดี๋ยวจะเปิดห้องเก็บของให้ดู นี่พื้นที่ห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ก็ไม่ค่อยจะกว้างเท่าไหร่นะคะ แต่สามารถพับเบาะไปด้านหน้าได้เลยนะคะ กรณีที่ไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แล้วของเราเยอะนะคะ สามารถพับเบาะตัวนี้ไปด้านหน้าได้เลย ก็จะมีถาดวางของมาให้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นที่เอ่อ ที่วางของด้านบนนะคะ มาให้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ภายในตัวรถกันใกล้ๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าสามารถวางของตกแต่งวางพระเครื่องได้เลย คอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้านนะคะ ตรงกลาง คอนโซลตรงกลางเครื่องเล่นเสียงเป็นแบบหน้าจอธรรมดา สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ กรณีที่ลูกค้าอยากเชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถหาตัวแปลงมาเสียบใส่ได้เลยนะคะ แอร์ของเขาเป็นระบบออโต้นะคะถ้าไม่อยากใช้ออโต้อยากปรับเองก็สามารถกดปรับตรงนี้ได้เลย เกียร์ของเขาก็จะเป็นเกียร์ออโต้ มีเบรกมือธรรมดามาให้นะคะนี่พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ฝั่งขวาจะมีปุ่ม อ่า cruise control นะคะ ก็คือปุ่มล็อกความเร็วกรณีที่เราเดินทางไกลนะคะ แล้วก็กลัวว่าตำรวจเขาจะจับความเร็วนะคะ สามารถล็อกความเร็วตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้ความเร็วตามกฎหมายที่กำหนดได้ ด้านหลังพวงมาลัยมีปุ่ม Paddle Shift ให้เรียบร้อยเลยนี่ และที่สำคัญรถคันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กด Start ได้เลย กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมท กรณีที่รถคันไหนที่มีกุญแจดอกเดียวนะคะ เราจะทำเพิ่มให้อีกหนึ่งดอก รวมเป็น สอง ดอกนะคะ รถทุกคันเราจะแถมกุญแจไปให้ทั้งหมด สอง ดอกเลย เบาะโดยสารนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะคะ กว้างขวางมากๆ เข็มขัดมีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งเลย นั่งได้สะดวกสบายนะคะ ใครที่สนใจรถเก๋ง ห้า ประตูผ่อนถูกๆนะคะ ผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน บาท ยังไงก็ฝากเจ้าตัวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ Suzuki Swift ปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ มีแอดมิน มีเซลล์คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่าใครที่อยากสอบถามว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง อาชีพไหนออกรถได้บ้างก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะ ติดต่อมาทางเบอร์โทร ติดต่อมาทางไลน์ก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากไปด้วย รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป